เลย
เคยดูหนังมันไหมอ่ะ
ไม่เคยแต่ว่าอะไร
ของปีไหนวะ สองพันสิบแปดหรือสิบเจ็ดเนี่ยนะมั้ง น่าก็น่ากลัวใช้ได้อยู่ ถึงหลังๆมามันจะมั่วๆก็ตาม แบบแบบเพิ่มความบ้าเกินไปอะ ชอบแบบเวอร์ชันคลาสสิกอะ ที่เป็นอะไรวะ ของขยับเองเนี่ยคุยคุยกันแล้วของมันขยับกันอะแบบมันจะถ่ายเหมือนแบบเป็นยังไงสารคดีอย่างเงี้ยแบบ แบบเป็นคุณนายของบ้านเงี้ยกำลังนั่งคุยกับนักข่าวเงี้ยการน้ำชาแม่งเลื่อนเลื่อนโชว์
<chuckles>
แล้วแบบ คุณนายก็จะแบบดูเฉยๆมากแต่ส่วน ไอ้คนมาสัมภาษณ์ก็จะตกใจนิดนึงอะผมมัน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 ไม่ได้เลื่อนแบบนิดนึงอะมันเลื่อนแบบเลื่อนแบบเลื่อนโหดดอนหน้าวิวสันโอ้
อืม โอ้
ตอบสนองกับทุกคน
ตอบสนองกันทุกคน
ให้เดือนเหยียบเกลือใช้ smudge stick แล้วก็ หาเหตุการณ์เหนือเหนือธรรมชาติด้วย อี เอ็ม เอฟ
นะให้เดินเหยียบเกลือแสดงว่าเวทไม่ใช่
ไหนวะ strong flashlight น้องอะ
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
เนี่ย
เออแต่แหละ
โอ้โห เหรอ
เอาเอาไปสามอย่างเลยเหรอ
เออเอาไปวางก่อน เอาหนังสือกับ อี เอ็ม เอฟ ไปวาง
พี่ไม่ลองเอาแบบไอ้เครื่องไอ้ thermo นี่ไปดูหน่อยเนาะไปตรวจดูอะ
ก็ได้ก็ได้นะ
อ่ะลองสลับบทบาทกันดู
โอ้โหอย่างสว่างเลยยัดแมม
<chuckles>
<laughs> รอก่อนแล้วกันถ้าน้องยังไม่อยากไปเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดูแค่ห้องข้างๆก่อนได้เดี๋ยวเดี๋ยวห้องที่เหลือพี่ดูให้ นี่กลับไปเอาของเพิ่ม โหมัน แบบ เกินไปอ่ะ
กดตัวทีเปิดได้นะที่ไม่ต้องไม่ต้องถือแต่กดตัวที
อืม คือแบบ มันพลังงานมันแบบรุนแรงจัดอ่ะอ้าวกลับมา
ไหนขอขอลองหน่อยดิขอลองหน่อย อันนี้เดี๋ยวจำจดจำอันนี้ก่อน <laughs>
ถ่านคนละเบอร์แหละดูออก แม่ง
เท่าที่อันนู้นมันยาวกว่าได้แท้แต่ถ่านควรดีกว่า โอ้โห
ฮะ
โอ้โห ยอมเลยเอาไปเอาไปโคตรสว่างอะ <chuckles> เฮ้ยอุณหภูมิหกหึ เมื่อกี้หกแล้วก็อ๋อตอนนี้กลับมาเป็นสิบกว่าละ
นี่กระดูก
โอ๊ย
ใครน่องไก่กระดูกไก่แหละดูออกมากเลย เออคน
อ่ะหิวแหละดูออก
เออคน
โอเคได้แล้วได้
คนแบบคนที่เขามา survey บ้านหลังนี้ให้เราแบบว่ามันอันนี้ไงหิวเขากิน เค เอฟ ซี อุ้ยไฟกระพริบ
ไม่ไม่ไม่น้องกดเอง
กุญกุญแจแบบเต็มไปหมดเลย นะเอาจะให้พี่หาใช่ไหมเอามาให้พี่เลย
อืมอ๋อ แล้วน้องต้องถืออะไรบ้างวะเนี่ยเหลือแต่ไฟฉาย
ก็ถือไฟฉายก็ได้ จะจะหาอันนี้ด้วยไง
ถือกล้องไป
สิบสี่อันนี้เท่าไหร่สิบห้า เข้ามาในนี้เอ้ยเจอแล้วโอ้อยู่ใกล้นี้สบายเลย สิบหกองศาไม่ใช่ไม่ใช่ห้องนี้ สิบสามสิบเจ็ดสิบไฟเออ สี่ อาจจะด้านล่าง สิบห้าสิบเจ็ดห้า สิบห้าโอ้สิบห้านิ่งๆเลยไม่ใช่ว่ะ กลับ
ห้องนู้นหรือเปล่าห้องแรกของเรา
สิบสามสิบหกสิบสาม
ห้องนี้ก็ได้ไป
ไหน เดี๋ยว
อืมไปแล้วเนี่ยอยู่ด้วยกัน
สาม
ไปไฟกระพริบ
ห้า สิบห้าสิบสี่ ไม่เย็นเลยอะ สิบห้าสิบสี่ สามไม่เย็นเลย เสียงปิดประตูกู
อืม หืมพี่เมื่อกี้เหมือน
อุ้ยลบห้าลบสี่ freezing freezing ที่เรายืนอยู่เลย
เออ freezing เมื่อกี้เห็น
เนี่ยที่เรายืนอยู่เลย
โอเคงั้นเดี๋ยวตั้งกล้องก่อน
แปลว่ามันอยู่ห้องโถง แปลว่ามันอยู่ห้องโถงปิดไฟตรงนี้ก่อน โอเคไม่ใช้ละทิ้งโอ้โหไฟ แล้วก็
เอา
ฮะ อะไร
เอ้าจะกดวาง
ถ่ายเออวางไว้วางไว้หน้าทางอันนี้เลยก็ได้มั้ง
เออ
เออน้องน้องไปเช็คกล้องก็ได้เดี๋ยวพี่วางให้ โอ้
เมื่อกี้เราไม่เจออะไรทีใช่ไหม
อะไรนะ
วิเออเจอแค่ freezing ตอนนี้
ใช่ใช่น้อง
อู้กราฟขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงลงรัวๆเลย
กล้องใช้ได้ไหม
ใช้ได้ใช้ได้ นะใส่ freezing ก่อนหลายตัวเหลือเกิน เวลาเตรียมตัวเหลือเหลือห้าสิบวิ
โอเค
ตอนแรกมาไม่หนาวอยู่ดีก็หนาวเฉย ไม่เห็นนะ
กล้องดูไม่ได้เหรอ
กราฟขึ้นลงแบบแกว่งมากเลย กล้องอะเห็นอยู่แต่ว่ามันไม่เห็นอะไรเลย เดี๋ยวนะดูก่อน freezing มีกี่ตัว โห Wraith Phantom Banshee Mare Demon Yurei
ตัวแบบ top top ทั้งนั้น ป่ะประเด็นเลย
ถ้ามัน
Hi
เออ
Can you hear me
พี่อยู่ในตู้แล้วแล้วเออแล้วแล้วพี่ก็ <chuckles> แปม
Can you hear me Where are you เหี้ยเสียงเปิดประตู เสียงเหมือนเสียงเดิน เสียงเปิดประตูซ้ายมือ เสียงปิดประตู เสียงเปิดประตู
เยค่านั้นแค่หนึ่ง อี เอ็ม เอฟ อ่ะไอ้นู้ด้วยนะ
ไม่หนึ่งนิ่งเลย
ขึ้นละเริ่มขึ้น
How old are you เสียงปิดประตู
แต่เล่นมายังไม่เคยเจอแบบมันตอบเลยเนี่ย
อืม Give us a sign ทำของร่วงมั้งเมื่อกี้ Give us a sign หรือเป็นเพราะว่าอยู่ในที่นี้ปะวะมันเลยไม่เห็น
เมื่อกี้เห็นแวบๆตรงมันมันมันหาตรงไอ้ที่ว่าทางเดินลองลองเอาแบบกล้องเข้าไปในโถงให้หน่อยที่เหมือนเห็นนิดนึงอ่ะตรงโถงไม่แน่ใจว่า Ghost Orb
โอ้โห เป็นตัวเลย ออกออกออกตรงหน้าเราเลย ร้องเพลงกล่อมพี่นี่ ดูรูปภาพดูรูปภาพ
อุ๊ยไหนอะ
ดูในรูปดูในรูป ยืนร้องเพลงให้พี่ฟังเลยเมื่อกี้ กันมันจะเดินไปเซ็ตกล้องให้
หลอนไหมอะ
ก็ใช้ได้นะ น้องไม่น่าจะชอบอะ
เออ <chuckles>
โอ้โห มี freezing อย่างเดียว
โอ้เมื่อกี้ อี เอ็ม เอฟ เท่าไหร่อ่ะ
ดูไม่ทัน
คือมันหนาวตรงช่วงไหนอะพี่
โอ้ย เหลือแค่รูปเดียวแล้วอ่ะ
หนังสือเขียนไหมนั่นน่ะ
ไม่เขียน
ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
Give us a sign แต่เมื่อกี้ อี เอ็ม เอฟ เด้งเลยพี่ไม่ทันไปดูไงเพราะมันยืนอยู่มันยืนอยู่หน้าตู้เลยเฮีย โอ้
เห็นอยู่เห็นอยู่
Give us a sign. Where are you?
ตีสามแล้วเยสวันนี้พี่อยู่ดึกเหรอ
อืม Why are you here? เชี่ยเสียงเปิดประตู
ลอง
เปิดปิดประตู
ลองสแปมชื่อ <laughs>
What do you want?
ไม่เห็นอะไรเลยนะ
เสียงเปิดปิดประตูแบบถี่มากอะ พูดปุ๊บเปิดปิดพูดปุ๊บเปิดปิด เสียงตอบเสียงโทรศัพท์ มัน interact อะแต่แบบ Where are you?
เมื่อกี้ตรงที่มันยืนหน้าตู้อะน้องน่าจะเอาไอ้เนี่ยไฟ ยู วี ไปส่องดู
น่าจะผีตัวเดียวกับตัวแรกอะที่เราที่เราเล่นด้วยกันแล้วเจอ มันมาพร้อมกับบทเพลง Can you sing for me?
เวสแม่เดมอน ไม่สิเมื่อกี้ Spirit Box ไม่ตอบใช่ไหม
ไม่ตอบเลย
Ghost Orb ก็ไม่เห็น fingerprint น่าจะเป็นไปได้
คือมันทำของมันมันเอาของแบบมันพับมันพับของลงแบบคือมันทำของแบบยังไงอะ
แต่อยู่ที่น้องไง
เมื่อกี้มันมีอุ มันมีรูปภาพอะไรใช่ไหมแล้วมันมันเหมือนมันเหมือนมันพับ พับพวกรูปภาพล้มอะ ในรูปภาพที่ถ่ายเอาไว้แต่มันไม่มีอะไรขึ้นแต่เมื่อกี้ทักอะไรไปมันแบบมันมีแบบยังไงโทรศัพท์สั่นแต่ไม่ไม่กล้าออกไปถ่ายว่ะ ที่หน้าดูให้หน่อยสติพี่เหลือเท่าไหร่
ห้าสิบกว่า
สติไม่ค่อยลดแฮะ
อืมใช่แต่ของน้องอ่ะยังเก้าสิบสี่อยู่เลย
Can you write a book? What do you want?
เสียงเดินอีกแล้ว
เห็น Ghost Orb นะ
เห็นเหรอโอเค
ไม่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 เห็นไม่เห็น
อ๋อไม่เห็นเซ็งเลย
คือมันมุมอับอะไม่รู้อยู่ตรงถาโถงหรือเปล่าเพราะตรงนี้มันเป็นมุมอับไอเนี่ย
เสียงเปิดปิดประตูอีกแล้ว
น้องว่าแต่น้องได้ซื้อกล้องอีกตัวแน่เลย
มันวนเวียนอยู่แถวเนี้ยแบบสามแบบห้องด้านข้างสองห้องนั้นอ่ะแล้วมันแบบเหมือนมันเดินมาดูอ่ะเดินเข้าเดินออกเดินเข้าเนี่ยเนี่ยเสียงเปิดประตู เอส อาร์ เอส อาร์ นะโอ้โหน้องวานเอา ยู วี มาทิ้งไว้ตรงหน้าประตูให้พี่หน่อยเดี๋ยวพี่เดินออกไปเอาเองทิ้งไว้หน้าประตูก็ได้เดี๋ยวพี่จะย้ายกล้อง
มาแล้วมา
เดี๋ยวพี่จะย้ายกล้องให้มันเป็นแบบมุมเข้ามาตรงประตูอะแบบถ่ายถ่ายตรงไปทางประตูทางออกโอเคนะ
อือหือ
แล้วจะปิดประตูเอาไว้ถ้ามันล็อกคาพี่ก็ช่างแม่งอะ
เฮ้ย นี่แม่งเปิดปิดจริงด้วยว่ะเข้าปุ๊บได้ยินเลย
อุ้ยเหี้ย
<giggles> เอามือแตะ <chuckles> พี่กดตัวทีก็ได้นะในตัวพี่มีไฟฉายอะไรสุด
อย่าปรับเนี่ยมันเอาของแบบร่วงหมดเลยเชี่ยเปิดตู้โชว์
ใจกล้าจริงๆคือมันอยู่แถวหน้าประตูตรงนั้นใช่ไหมมันไม่ได้อยู่โถง
อืมมัน มันก็ว่าว่าอยู่โถง
เมื่อกี้พุ่งหัวเกือบ
อุ้ยตายตายตายเฮ้ยเฮ้ยโดนล็อกเชี่ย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 พี่ตายพี่ตายเอ้ยอู้เสียวยังยังไม่ตายยังไม่ตายอู้เข้ามาอ๋อแล้วก็ร้องเพลงให้ฟัง
มายัง มาแล้วมาแล้วมาเปิดแล้ว
เปิดประตูไว้แล้วใช่ไหม
เปิดแล้วเปิดแล้ว
อู้มันเอ้ยจะออกออกไม่ทันเกือบออกเกือบชิบหายแล้วเมื่อกี้
มันหลอนยังไงพี่อัดไว้ไหมเนี่ย
อัดไว้ดิมันแบบห่ำเพลงอะห่ำห่ำเพลงให้ฟังอะ อี เอ็ม เอฟ แม่งนิ่งเลยมี อี เอ็ม เอฟ มึงมีจริงไหมเนี่ยมึงมีตัวตนไหมเนี่ยโอ้โหเมื่อกี้โอ้โหเปิดประตูเอ็ดอาร์เอ็ดอาร์เลยเป็นอะไร
อืมเข้าตีพี่เหลือสามสิบนะไม่เห็นนะโกดออกไม่ พี่กล้าพอไหมขอแบบ เออเอาไปไว้ในโถงตรงหน้าทีวีอ่ะ แล้วก็ไอ้มองมันทางเนี้ย
โอ้โห
มาด้วย
ไม่ต้องไม่ต้องพี่ว่าพี่ไม่รอดละ
เอ้า
มันพี่ว่าพี่ไม่รอดละ เหมือนมันสิงอยู่ห้องขวามือ ถ้าเอาตรงที่พี่อยู่ตรงเนี้ย เหมือนอยู่แถวๆเนี้ย
อืม
กลับไปบอกชื่อให้พี่หน่อย
ไอ้ดอนน่ามาตินสักอย่าง
อืม ไม่มา
เดี๋ยวนะดอนน่าไม่รู้เดี๋ยวอะไร
ไม่มาแล้ว
เออดอนดอนน่าวิลสัน
กลัวกลัว มีอะไรบ้างนะ
หืม
มัน
เจอแต่ freezing แล้วนี่
ดูกล้องให้หน่อยกล้องกล้องได้ยังพี่ไปเซตให้แล้วเมื่อกี้
ดูอยู่ ได้ได้แต่ว่าไม่เห็น
Can you write a book? เมื่อกี้ไม่น่าขอให้แม่งร้องเพลงเลยร้องให้กูถี่เลยเนี่ย เปิดประตูอีกแล้ว เปิดปิดเปิดปิด แม่งต้องมีรอยนิ้วมือแน่ๆแหละแต่แบบ มันไม่ได้มันไม่ได้แบบมันไม่ได้อยู่ถาวรเนี่ยมันแบบอยู่แบบ มันแล้วแบบมันไม่ได้แบบอยู่ตายตัวด้วย Answer me please. Give us a sign. Activity ขึ้นไหมจีน่า
ศูนย์ มันก็มีขึ้นเลยเดี๋ยวนี้ศูนย์ยาว
ดอนน่า
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
กูแค่พูดชื่อมึงเอง
สาม
กูแค่พูดชื่อมึงมึงขึ้นมาสามเลยเหรอ ถ้ากูเรียกนามสกุลมึงด้วยมึงมึงไม่ฆ่ากูตายห่าเลยหรือไงที่สเตไอ stamina วะสติพี่เหลือเท่าไหร่
เจ็ด
โอ้ พี่ไปรอดแล้ว
สิบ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  เอ้าสถิติขึ้นเฉย
แม่งขึ้นขึ้นมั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 นปั่นหัวพี่ มันเปิดประตู
เฮ้ยมันปิดตู้วิ่งมันล่าแล้วมันล่าแล้วปิดประตูปิดประตู
เออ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 กูตายละ
สิบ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  เยฟเท่าไหร่เยฟ
ไม่เห็นอะ ไม่มีเสียงเลย เชี่ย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 โอ้โหมันเปิดประตูมันเปิดประตู
เฮ้ยพี่ เห็นเห็นตัว
เห็น อี เอ็ม เอฟ บ้างไหม อ่าไม่เห็น อี เอ็ม เอฟ ห้า ห้า อี เอ็ม เอฟ ห้า
เมื่อกี้เหมือนเห็น ghost orb ด้วยเหมือนเห็น ghost orb ด้วย
อ้าว อ้าวจูผีไอ้เหี้ยกระดานโอจาไม่อยู่ในห้องเดียวกู
Phantom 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 พี่พี่พี่
รอหนึ่งรอหนึ่ง
เหมือนเด็ก ใช่ใช่แต่ว่าน้องเป็นเอ้ยพี่สิบยาวสิบยาวพี่พี่พี่
เปิดมาเปิดมาเปิดประตูมา เราเรามา
พี่ไอ้เหี้ยผีคลานไอ้สัสพี่ผีคลานไม่รู้
โอ้กูอยากเห็นบ้าง
ไอ้เหี้ยคลานมันลากล่องแบบ
โอ้ อยากเห็นบ้างน้องไม่ได้อัดเอาไว้อีกอู้ เออ อี เอ็ม เอฟห้านะ
แล้วพอพี่พี่ต้อมมาเล่นอะไอ้พี่ต้อมไปแล้วเราก็มายืนดูกันเนี่ย
ไม่จะตายจะตายแล้ว โอ้โห activity เท่าไหร่
ลงแล้วลงแล้ว
ลงแล้วใช่ไหมมาเปิดประตูหน้าบ้านให้พี่หน่อยพี่จะใส่วิ่งวิ่งวิ่งจะวิ่งออกมาวิ่งมามาเปิดประตูพี่เปิดประตูให้มาไหร่บอกด้วย
เรือสูตรแล้ว แป๊บนึงแป๊บ
โอ้กูไม่อยู่แล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดเลยไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วโอ้โหไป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 โอ้โหเมื่อกี้พี่ต้องแบบ
โอ้ย
ไปแล้วไอ้ชิบหาย
เฮ้ยเมื่อกี้พี่พี่น่าลองวางอันนั้นไว้ข้างในแล้วพี่ก็เปิดแล้วพี่เรามาสแปมกันในเนี้ย
ไม่ได้ไง โอ้โหโอ้โหพี่รู้พี่รู้แล้วแหละว่ามันไล่หลังมาไว้พี่แม่งย้ายห้องเลย โอ้โหอยากเห็น
เมื่อกี้แบบคลานผ่านกล้องตรงเนี้ยไปตรงโซฟา
โอ้โห กูอยากเห็นมั่ง คนโดนไล่แม่งไม่สนุกเลยโอ้โหสสติเหลือสองแม่งเลย
เดี๋ยวมันเปิดไฟให้ว่ะ
อยากเห็นมากอ่ะเออเออแล้วคือน้องเห็นใช่ไหมว่าพี่หนีหนีไปห้องขวา
เห็นเห็นเห็น
แบบอู้อู้รู้เลยมันไล่หลังมารัวๆเลยแบบรู้สึกได้เลย <laughs> หนี โอ้โห น้ำตาไหล
Ghost Orb อะเมื่อกี้เห็นแค่แวบเดียวแต่ว่าไม่แน่ใจเนี่ย
ดูต่อดูต่อ
แต่ว่ามีกระดานอุยจาก็น่าเป็น Phantom อะไรเพราะมันบอกมันมีกระดานอุยจา
แม่งหนีเข้ามาในตู้เสื้อผ้าอีกห้องหนึ่งแม่งแบบเห็นกระดานวิจารในตู้เสื้อผ้าตกใจแม่งมันทำให้เหี้ยอะไรในห้องกู
เนี่ย Phantom อะมีอุยจาเขาบอก
สลับกล้องหนึ่งทีแล้วกันสับสับนะ reset reset
พี่ตอนพี่หนีน้องเห็นแบบแวบเดียวอะ
ไม่ไปละพี่กลัวมากแล้วนะ <laughs> ไม่ไปละ โอ้โห
มันไม่ใช่มาแบบเหมือนถือขวานนะแม่งคลานต่ำมาเลยอะ
โหอยากเห็นมั่ง
อ่ะพี่พี่ขอไอ้นั่นหน่อย spirit box อะไอ้วิทยุ เดี๋ยวไปวางหน้าบ้านแล้วก็สแปมเรียก <laughs>
เออ
จะแกล้งมัน เชี่ยมันปิดประตูอ่ะหรือว่าพี่ปิดวะ
ผมผมปิดพี่ปิดพี่ปิด กูลิง
สแปมเล่นแล้ว
อันนี้พูดอยู่เหรอ
ยังยังยัง ชื่ออะไรนะ
ดอนน่า
ดอนน่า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  ดอนน่าดอนน่าดอนน่า ดอนน่าวิลสันดอนน่าวิลสันดอนน่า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 วิลสัน
อี activity ขึ้นขึ้นละเริ่มขึ้นมาละ
ดอนน่าวิลสัน Where are you Show yourself ดอนน่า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  <laughs>
เราไปพูดตรงหน้าประตูเลยทีน่า อี เอฟ เอฟ ไอ้ spirit box น้องวางไว้หน้าหน้าบ้านเลยใช่ไหมน้องเราแบบกด
อืม
เราไปพูดหน้าบ้านดู ตรงนี้มันอาจจะมันอาจจะได้ยินแหละแต่แบบมันอาจจะได้ยินไม่ค่อยชัดเจน อยู่หน้าบ้านเอาไว้อะโห
ดอนน่าวิลสัน ดอนน่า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 
<laughs> คนบูลลี่ผีว่ะ
เฮ้ย
Activity ยังไม่ค่อยเยอะ ไม่มีสิ่งปกติใดๆต่ำว่ะต่ำ
แต่เกมเนี้ยพี่ไม่โกรธตอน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 พูดแบบพูดไม่เพราะไอ้ <chuckles>
ดอนน่าวิลสัน
แล้วเมื่อกี้เราเรียกไป
มันอาจมันอาจมันมันอาจมันอาจจะมันอาจจะแบบมันอาจจะล่อคนที่สติน้อยดูฉันไม่มีสติแหละ
ได้ยินได้ยินพี่ได้ยินไกลเลย
ดอนน่าวิลสัน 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 Activity เงียบเลยอะ
มัน น้องพูดแบบไม่เพราะเลย <chuckles> มีโกรธอะบอกเลย เขาชอบคำสุภาพกัน
คือตอนที่พี่กดพูดเนี่ยคือน้องก็จะได้ยินเสียงพี่แบบเป็นเรดิโอใช่ไหมแบบเหมือนคนพูดไมค์จริง
ใช่ใช่ใช่อยู่นู่นอะอยู่นู่นอะใช่
ๆไม่เคยตอบกูเลย ตอบกูในการผลักของล้มเดินขึ้นเดินลงปิดประตูเปิดประตูร้องเพลงกล่อมโชว์แม่ง
แล้วบางตัวมันควรตอบอะมันไม่ตอบอะพี่งงแดกเลย
accent พี่ไม่ดีอะมั้ง พี่ว่า Ghost Orb แหละ Ghost Orb มันจะมีอีกรูปแบบหนึ่งคือมันมาแบบ มันมาพร้อมกับหลอดมันมาพร้อมกับไฟกระพริบอะ
เราเรานึกว่ามีแค่
คือมันแม่มันจะสิงอยู่ใน สิงอยู่ในแบบไฟอะแล้วมันจะแบบปิ๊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 บแบบรัวๆให้ให้เราแบบเหมือนสัญญาณอย่างนั้นอะ อย่างนั้นก็แบบเป็น
อืม
Ghost Orb เหมือนกัน
น่าจะใช่เนาะ
Yurei ดิเอ้ยไม่มีไม่มี Ghost Writing นี่หว่ามันเป็นอะไรนะ
แฟนทอม
อี เอ็ม เอฟ ห้า Ghost Orb เออ Phantom
ฟรีซิ่ง
โอ้โห
Phantom มันแหละมี Ouija ใช่ไหมล่ะ
เออ สลับจอหนึ่งสอง เพราะว่าเมื่อกี้อ่ะไอไฟห้องมันห้องห้องด้านซ้ายอ่ะไฟมันกระพริบกระพริบรัวๆเลยทั้งๆที่ไฟมันก็ดับไปแล้วมันเป็นอันนั้นก็คือน่าจะเป็นแบบ
ใช่ใช่ใช่
ghost orb แหละ แต่มันก็ไม่น่าจะกระพริบได้แบบแรงขนาดนั้นอะเนาะ Hey ghost can you sing for me อีอย่าขึ้นเลย โอ้โห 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 ขอแค่ร้องเพลงมึง
ตอนหน้าปีศาจ
ขอแค่ร้องเพลงทำไมมันขึ้นมาสี่หรือวะ
แบบประมาณว่าเสียงกูไม่เพราะมึงจะฟังอีกเหรอ กูโมโห
เป็นผีคลานด้วยนะแต่แบบ
อืม
มันร้องมันร้องแบบ แบบเสียงแบบเสียงแบบคนแบบยังไงเอ่อประมาณเนี้ย
อ๋อ
เออแล้วก็มีร้องเพลง ไปไปดีกว่าเสียเวลา
อืม น่าจะนั่นแหละ
ยอม
Phantom มี Ouija ต้องอะไรด้วย
แล้วถ้าผิดก็กำหมัด <laughs> พี่ไม่สู้แล้วมันน่ากลัวเกินอ่ะโอ้โหไล่หลังมันเลยเมื่อกี้
อืม ยูเร
เชี่ย
อะไรเนี่ย
แปลว่าไม่แปลว่าไม่มี
ยูเร
ghost orb แม่งเอ้ย มันกูยอมเสี่ยงตายดู อี เอ็ม เอฟ ให้ แม่ย้วยแปลว่าเป็น ghost writing นี่พี่พี่ก็ดูแล้วมันก็ไม่มีนี่หว่าอาจจะไม่ยอมเขียนให้
อะไรเนี่ย
เหรอ
จ้า
จะทันไหมเนี่ยถ้าเล่นอีกทีเล่นอีกตาหนึ่งตีสี่เน็ตพี่จะรีไงก็คือถ้าถ้า
ไม่ทันสิ
ไม่ทันอะ เมื่อกี้เราก็เล่นไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงสามสิบนาทีตอนนี้ก็ยี่สิบเจ็ดนาที พี่ว่าทัน
เอ้า
ป่ะ
<laughs> อย่ารีบ
เลือก ไม่มีไม่มีด่านเมื่อกี้อะ Light View Roadhouse แล้วกันอะ
โหรถเขาโอ้โห
สตาร์ท ก็จบไวแล้วกันแบบรีบเข้ารีบออก